สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพรุ่งนี้ MotoGP กลับมาแล้วนะครับสนามที่ เจ็ด ที่เลอมองเซอร์กิตประเทศฝรั่งเศสนะฮะการซ้อมวันแรกใน เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ครับตารางเวลาการแข่งขันข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการถ่ายทอดสดเนี่ยอยู่ในหน้าชุมชนฮะ <coughs> ช่วงนี้ผมจะโพสต์ในหน้าชุมชนบ่อยนะครับวันหนึ่งดังนั้นก็ค่อยๆ เรียกว่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะฮะมันจะได้มันจะได้เจอเพราะว่า เปิดไปปุ๊บบางท่านบอกว่าเอ้าทำไมไม่เจอนะฮะเพราะว่าคุณไม่เลื่อนไงฮะเพราะต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปหน่อยวันหนึ่งก็โพสต์ สามสี่ รอบเนี่ยมันก็เรียกว่าถมกันเข้ามาเข้ามาเนาะหรือจะไปติดตามใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ครับอันนั้นจะโพสต์ปักหมุดไว้จะหาง่ายหน่อยเนาะฝากติดตามกันด้วยครับ ทุกคนตอนแรกนี่ผมตั้งใจว่าคลิปรายการคืนนี้เราจะพรีวิวสนามนะครับจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะฮะว่าเลอมองสกิตเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจนะครับเตรียมพร้อมวิเคราะห์ไปล่าสุดก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ในการฝึกซ้อมสองรอบเนี่ยแต่ไปไปมาๆก็อดใจไม่ได้นะครับที่จะไม่พูดถึงประเด็นร้อนที่กำลังฮอตฮิตจริงอยู่นะผมอาจจะโพสต์รายละเอียดให้ทุกคนได้อ่านแล้วนะฮะในหน้าชุมชนในเรื่องของ Suzuki เนี่ยกับการ แถลงการออกมาอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะครับตั้งแต่มีข่าวลือออกมากับความเป็นไปกับทุกสิ่งอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ Suzuki พยายามพยายามจะทำนะฮะนั่นก็คืออาจจะยังไม่ได้ว่าวิเคราะห์แบบละเอียดถึงต้นสายปลายเหตุนะฮะว่า ตกลงเนี่ยมายังไงกันแน่นะครับทำไมถึงจะต้องมาลงเอยในแบบนี้นะครับอ่ะก็เลยถือว่าเอาเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ให้ฟังกันแบบเน้นๆนะครับอาจจะเจาะลึกมากกว่างานเขียนเนาะ สำหรับแถลงการของ Suzuki ที่ออกมาอย่างเป็นทางการนี่คือครั้งแรกนะครับ <coughs> นี่คือครั้งแรกตั้งแต่ที่ Suzuki มีข่าวลือออกมาในเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนะฮะ ข่าวลือรอบนั้นก็ออกมาว่าประชุมกันแล้วตั้งใจจะยุตินะครับยุติบทบาทนะครับไม่เข้าร่วมการแข่งขันในปีหน้าเนี่ยซึ่งหนึ่งวันถัดมาทางดอนน่านะครับก็ออกมาแถลงการนะว่า Suzuki จะทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของสัญญามันมีเรื่องของอะไรที่แบบจะตัดสินใจฝ่ายเดียวไม่ได้เอาง่ายๆนะฮะดอนน่าก็ชี้แจงมาประมาณนั้น Suzuki ก็หายเงียบไปนะครับแล้วก็พร้อมกับข่าวล่ำข่าวลือที่มีมาตลอดนะครับตลอดในสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับหลายวันผ่านมาเนี่ยนะว่าเอสามสิบหกจะไปทีมนั้นทีมนี้นะครับสี่สองจะไปทีมนั้นทีมนี้มันก็จะมีมาในแบบนี้จนแล้วจนรอดนะครับในช่วงเวลาประมาณบ่ายๆนะครับตามเวลาในบ้านเราเนี่ยทาง Official หลักของ Suzuki ก็แถลงการอย่างเป็นทางการว่าตอนนี้กำลังหารือนะฮะ เขาพยายามที่จะใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างที่จะรอบคอบและก็ระมัดระวังมากกว่าเดิมนะฮะ ก็คือพยายามที่จะบ่งบอกว่าโอเคละยืนยันจุดประสงค์นะฮะว่าต้องการที่จะ ถอนตัวออกจาก MotoGP ในปีหน้าแต่ หารือนะครับถึงแนวทางว่าจะมีแนวทางไหนบ้างนะครับที่แบบว่าจะสามารถถอนตัวได้นะฮะกับทางดอนน่าเนี่ย แล้วก็พูดไปถึงในส่วนของผลกระทบนะครับอาจจะไม่ได้เจาะลึกซึ่งนี่แหละผมผมจะมาวิเคราะห์แบบแบบละเอียดให้ฟังเนี่ยเขาก็อ้างอิงไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานะฮะจำเป็นที่จะต้องลดนะครับจำเป็นที่จะต้องแบบว่าถอนตัวออกไปไม่ใช่แค่รายการ MotoGP นะครับอาจจะเป็นรายการแข่งรถรายการอื่นๆที่ Suzuki เนี่ยส่งลงแข่งขันอยู่ในตอนนี้เพื่อที่จะเตรียมรับกับเรียกว่าการต่อสู้นะครับในเชิง ธุรกิจนะฮะในในทุกวันนี้เนี่ยประมาณนั้นแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยนะครับการขอบคุณนะครับไปยังทีม Suzuki Extra นะฮะนั่นก็คือทีมต้นสังกัดของโจอัน เมียร์แล้วก็อาเล็กซ์ รินส์นี่แหละครับแล้วก็พูดถึง ขอบคุณไปทาง ทุกสิ่งอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับแฟนๆอะไรเงี้ยนะครับที่ร่วมเชียร์ร่วมอะไรกันมาตลอดเลยเวลาผู้สนับสนุนต่างๆเนี่ยนะครับก็ทิ้งท้ายมาประมาณนี้อ่านะฮะ ทีนี้ หลายคนอาจจะเคยคิดนะฮะว่าเอ๊ะคุณปุ้ยมันมันมันมาจากในเรื่องของการที่ เรื่องของประเด็นดราม่าที่ซูซูกิเนี่ยไปละเมิดไปฝ่าฝืนกฎนะครับของสหภาพยุโรปเนี่ยเรื่องของมลพิษเรื่องของ ดีเซลหรือเปล่าฮะการ ที่ว่าไม่ผ่านกฎตรงนี้เนี่ยทำให้ซูซูกิเนี่ยจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วก็อาจจะมีการจ่ายเงินค่าปรับที่เป็นเงินก้อนโต เบื้องต้นเราก็ตามประเด็นนี้กันมาอย่างใกล้ชิดนะครับแต่น่าประหลาดใจตรงที่ว่าไม่มีการอ้างอิงถึงตรงนี้นะครับว่าซูซูกิเนี่ยจะต้องไปจ่ายเงินจะต้องได้รับผลกระทบเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้ ประเด็นนี้ก็คือผมก็อ้างอิงไปไปตามข้อมูลที่ได้รับมานะครับไม่ได้ไม่ได้บ่งบอกนะฮะว่าเฮ้ยตกลงเราจะเชื่อซูซูกิได้แค่ไหนยังไงกับประเด็นนี้ ดังนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังประเด็นนี้ให้ดีนะครับว่า เขาบอกว่าไม่เกี่ยวนะหมายเหตุว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้แต่มันเกี่ยวกับอะไรล่ะฮะ มันเกี่ยวกับในเรื่องของรถไฟฟ้าครับรถไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี เนี่ยทุกคนทราบดีใช่ไหมว่ามันเป็นอนาคตใหม่ของ วงการยานยนต์นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เข้ามาแล้วล่ะในตอนนี้แต่อาจจะยังไม่แพร่หลาย ในวงกว้างเท่าที่ควรนักแต่เชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตอันใกล้อีกไม่นานเกินรอเนี่ยนะครับเทคโนโลยีตัวนี้จะเข้ามานะครับเครื่องยนต์สันดาปก็อาจจะค่อยๆหายไปหรือเปล่านะฮะซึ่งตรงนี้แต่ละค่ายรถผู้ผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสองล้อสี่ล้อเนี่ย ก็ต่างทุ่มงบประมาณนะครับอย่างเต็มที่เพื่อที่จะค้นคว้าวิจัยเพื่อที่จะฉกชิงเอาความพร้อมที่สุดให้ได้ในตรงนี้นะฮะดังนั้นซูซูกิเองก็อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องนำงบประมาณก้อนโตตรงนี้นะครับมามาใช้ นี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักๆนะครับที่ทางสื่อนอกเขาพยายามที่จะวิเคราะห์ให้ฟังนะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของ ความผันผวนของเศรษฐกิจนะครับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะฮะญี่ปุ่นเองก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันแล้วก็เรื่องของภาวะสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันก็หลอมรวมกันไปหมดนะครับในแต่ละทุกสิ่งอย่างที่ผ่านเข้ามาเนี่ย พูดไปเนี่ยอาจจะกว้างนะครับวิเคราะห์เห็นภาพชัดเจนว่าบางท่านอาจจะบอก Suzuki ขายไม่ดีสินะอ่านะครับปกติเห็นแต่รถของ Honda ของ Yamaha ของอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย Suzuki แทบจะไม่มีแทบที่จะไม่เห็นนะฮะ จริงๆแล้วยอดขายที่ผมเข้าไปดูมาครับ Suzuki เนี่ยเป็นรถที่มียอดการขายดีขึ้นโตขึ้นกว่าเดิมครับ ถ้าเอาผลประกอบการโดยรวมยอดขายทั้งหมดนะฮะ Suzuki เนี่ยเติบโตขึ้นไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ไม่เบาเลยนะฮะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าใช้ได้มากๆกับภาวะการชะงักงานของเศรษฐกิจทั่วโลกในแบบนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของโดยรวมนะครับอันนี้ผมคงไล่รายละเอียดให้ได้ไม่หมดนะว่าเขาขายอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือว่าเครื่องยนต์กลไกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอ่าอันนี้ก็คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขายดีขึ้นโตขึ้นเอาง่ายมาโตขึ้นนั่นแหละแล้วทีนี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์อันนี้เขาโตขึ้นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ เรียกว่าขายได้ดีขึ้นกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่มันเรียกว่ามีประเด็นที่จี๊ดใจนะครับน่าตกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ โตขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยมวลรวมแต่ผลกำไรเนี่ย ลดลงประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าพอเข้าใจได้ว่าโอเคละอาจจะลดลงไม่มากหรอก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ นะฮะ อันนี้ยังยังพอเฮ้ยโอเคนะได้แต่เรื่องของมอเตอร์ไซค์ฮะ ขายดีโตขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่กำไรหายไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหฮะทำไมมันเป็นแบบนี้ Suzuki ให้คำอธิบายว่าเรื่องของ วัตถุดิบในการในการทำ นะฮะวัตถุดิบมันแพงขึ้นชิ้นส่วนอะไรต่างๆมันแพงขึ้น วัตถุดิบที่เอามาทำ part ต่างๆนี่แหละเพื่อที่จะประกอบขึ้นกันเป็นตัวรถเป็นเทคโนโลยีเนี่ยมันแพงขึ้น ผมเคยได้ยินคำนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะครับอาจจะไม่ได้เป็นธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้หรอกธุรกิจเล็กๆเนี่ยอย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบขายดีจนจนขาดทุน หรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะขายดีจนขาดทุนทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ ถ้าขายดีจนขาดทุนเนี่ย บางคนอาจจะงงฟังเผินๆแต่ถ้าวิเคราะห์ลงไปลึกๆเนี่ยมันมันเหมือนประมาณว่า ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเนี่ยอาจจะขายดีมากแต่ไปเอาวัตถุดิบที่แพงมากนะครับ อย่างผักอย่างเงี้ยเคยซื้อโลละห้าสิบบาทสมมติแต่ผมเอาพูดลอยๆไปอย่างนั้นนะฮะแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ไปไปซื้อผักโลละสองร้อยอย่างเงี้ยมา อ่าก็แต่ก็ขายดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะแต่เห็นไหมฮะว่าแค่ผักอย่างเดียวนี่ก็โลละสองร้อยคือมากกว่าร้านอื่นเขาเนี่ย สามสี่ เท่าตัว ต่อให้ขายดีกว่าเขาก็ไม่รอดนะเงินก็ต้องเอามาลงทุนหมดไง ดังนั้นก็เหมือนกันนะครับ Suzuki ก็เจอปัญหานี้นะฮะก็คือเอ่อขายดีกว่าเดิมนะฮะแต่ปรากฏว่าต้องซื้อของซื้อวัตถุดิบเนี่ยแพงขึ้นนี่ก็เป็นเป็นที่มาที่ทาง Suzuki เขาให้เหตุผลมา อ่านะฮะ ดังนั้นก็เลยจำเป็นนะครับที่หลอมรวมทุกสิ่งอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับกำไรก็ลดลงไป ยอดขายเพิ่มขึ้นมันก็ไม่ได้ว่ามีค่าอะไรมันก็ไม่ได้ว่าสัมพันธ์อะไรกันถ้ายอดขายโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกำไรโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอว่าใช่ไหม ยอดขายโตขึ้นยี่สิบกำไรลดลงหกสิบอย่างนี้มันโอ้นะฮะก็มันก็น่าเห็นใจตรงนี้ไง ผมก็ค่อนข้างเห็นใจนะครับถ้าถ้าข้อมูลในตรงนี้ออกมา ให้เราได้ฟังได้ชัดเจนแบบละเอียดก็พอที่จะรับฟังแล้วก็เข้าใจได้ใช่ไหมฮะทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของ ไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยกลับมาอีกทีนึงนะฮะทุกคน ถามว่ามันใช้งบประมาณเยอะไหมมันก็ไม่ได้ มีตัวเลขยืนยันออกมาชัดเจนนะครับผมเองก็ไม่กล้าที่จะคาดเดา แต่ถ้าจะให้พูดแบบโดยรวมจริงๆตัวเลขกลมๆจริงๆเนี่ยที่ไม่ได้ระบุจำนวนเนี่ยเยอะมากฮะ อ่านะครับองค์ความรู้ของตรงนี้เนี่ยมันจะต้องใช้งบประมาณในการลงทุนไปเนี่ยสูงมากครับ ดังนั้นก็คือเพื่อประโยชน์ในภายภาคหน้า เขาก็คงจะต้องเอาเรื่องของตรงนี้ไว้ก่อน อ่านะฮะถ้าถ้ามันจะจริงตามที่รายงานกล่าวอ้างมานะครับว่าเอางบไปพัฒนารถไฟฟ้าเนี่ย ทุกคนก็เห็นด้วยกับ Suzuki ไหมถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าบอกว่าโอ้ยไม่ต้องพัฒนาหรอก ถ้าไม่ต้องพัฒนาทีมอื่นเขาไม่อยู่เฉยๆไงฮะทุกแทบทุกค่ายเนี่ยเขาทำกันหมดแล้วไง ดังนั้น Suzuki เองก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น รถหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ขายดิบขายดีเหมือนเหมือนบางค่ายอันนี้ก็เรื่องจริงแหละต่อให้โตก็จริงนะครับแต่ถ้าเอาไปเทียบกับค่ายอื่นเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดังนั้นถ้าจะทำตัวเหมือนประมาณว่าไม่รู้หนาวรู้ร้อนเนี่ย ไม่ต้องเตรียมตัวเพื่ออนาคตเนี่ย มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับดังนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องตรงนี้ ไอ้ถามว่างบประมาณที่ใช้ในการทำ MotoGP เนี่ยมันมันสูงไหม ถ้าตอนที่ยังไม่มีโควิดนะฮะคร่าวๆตอนนั้นนะ Suzuki ใช้งบประมาณเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเลยทีเดียวครับ อาจจะน้อยกว่ายามาฮ่าน้อยกว่าดูคาติน้อยกว่า Honda แต่น้อยกว่าแค่ไม่กี่ร้อยล้านหรอกฮะ ไม่ได้ว่าน้อยกว่าเยอะครับ คือเป็นทีมโรงงานที่ไม่มีทีมรองก็จริงนะครับแต่งบประมาณที่ใช้ก็โอ้นะฮะพันปลายๆเหมือนกันนะฮะหมายถึงว่าพันล้านนะนะ ดังนั้นในตรงนี้ถ้าเอาไอ้ตรงนี้ไปใช้พัฒนาเรื่องของรถ อี วี จริงๆเนี่ย หรือว่าเอาไปส่งเสริมการขายด้านอื่นเอาไปทำแพ็กเกจอื่นก็ไปเนี่ย มันอาจจะดีกว่านี้มันอาจจะเพิ่มความมั่นคงให้กับองค์กรของพวกเขาได้มากกว่านี้ถ้าคิดในมุมของ การบริหารการจัดการเนี่ยมันมันก็ถูกต้องมันก็ใช่แหละครับ ดังนั้นก็แน่นอนนะครับว่าถึงแม้ Suzuki จะพยายามเลี่ยงที่จะใช้คำนะครับพยายามที่จะเจรจาแต่เป้าหมายของพวกเขาก็ชัดเจนนะฮะชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ต้องการที่จะถอนตัวออกแน่ๆแหละเพียงแต่ว่าก็ต้องเคลียร์เพราะว่าสัญญาใหม่เนี่ย Suzuki เพิ่งใช้ไปแค่หกเดือนเองนะฮะโควต้าห้าปีเนี่ย มันก็น่าเศร้านะฮะโควต้าห้าปีที่เซ็นไว้กับดอน่านะครับเพิ่งเซ็นมาเมื่อปีที่แล้วกลางปลายปีที่แล้วนี่เองครับเซ็นที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน MotoGP เนี่ย ดังนั้นใช้สิทธิ์ไปแค่หกสนามนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะโดนปรับเท่าไหร่นะจริงๆคือตามหลักมันก็ต้องโดนอยู่แล้วล่ะนะฮะแต่จะจะมากจะน้อยยังไงก็ต้องรอดูนะครับอ่าถ้าให้มันเวลามันผ่านไปนี่ก็อาจจะพอที่จะเข้าใจรายละเอียดตรงนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ ทีนี้เมื่อถามถึงนักแข่งนะครับทั้งสองคนนะฮะจะเป็นยังไงนะครับอืมถ้าพูดในรายของโจอัน เมียร์เนี่ยก็มีข่าวกับ Honda มายาวนานแล้วยิ่งมีกรณีแบบนี้ก็ยิ่งน่าจะชัดเจนขึ้นนะครับว่า เปอร์เซ็นต์แนวโน้มที่จะไปจับคู่กับมาร์ค มาร์เกซนะฮะใน เรปโซ Honda นั้นก็เรียกว่าสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็น อาเล็กซ์ รินนะฮะสี่สิบสองเนี่ยซึ่งผลงานดีเหลือเกินในตอนนี้เนี่ย ก็ถือว่าอันนี้ยังคงไม่มีข่าวอะไรมากมายแต่คิดว่าหลายๆท่านก็อาจจะมองเรื่องของ Yamaha อาร์ เอ็น เอฟ ที่มีปัญหาเรื่องของนักแข่งอยู่ในตอนนี้ครับ ว่า ไหนๆก็สูบเรียงเหมือนกันใช่ไหมล่ะบางทีเนี่ยรัสซาลาซารีเนี่ยอาจจะสนใจอาเล็กลินส์คนนี้ไปร่วมทีมหรือเปล่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับคือเรื่องของนักแข่งเนี่ยส่วนตัวแล้วผมไม่น่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะน่าจะมีน่าจะมีทีมให้ได้ลงอยู่แหละแต่มันจะไปลงทีมไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่แอบเป็นห่วงก็คือเรื่องของทีมงานฮะ ทีมงานของ Suzuki ซึ่งผมมองว่าเป็นทีมงานเล็กๆนะครับแต่เขาอยู่กันเหมือนประมาณว่าครอบครัวนะ ก็คืออยู่กันไม่อาจจะไม่องค์กรใหญ่เหมือนทีมโรงงานทีมอื่นๆไงครับแต่ก็ครั้งหนึ่งก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จถึงขั้นแชมป์โลกได้ไง แล้วนอกจากนั้นมา ถึงแม้จะไม่มีชัยชนะนะครับแต่พวกเขาก็วนเวียนอยู่ในระดับหัวแถวมาตลอดนะฮะ ยิ่งในปีนี้เราได้เห็นใช่ไหมครับว่า เอ่ออาเล็กลินส์ก็ถือว่า พัฒนาความนิ่งของตัวเองได้ขึ้นมารวมทั้งรถแข่งของ Suzuki ก็สามารถที่จะพัฒนาศักยภาพก็นี่แหละเบื้องหลังทีมงานพวกนี้แหละครับดังนั้นถ้าทีมงานพวกเขาจะไปอยู่ไหนเนี่ยผมว่ามันก็คงจะต้องมีแล้วฮะที่ อาจจะตกงานคำว่าตกงานหมายถึงว่าอาจจะได้งานใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ MotoGP หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าด้วยโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ของพวกเขาที่เคยทำงานในรถแข่งระดับโลกแบบนี้นะครับผมก็เชื่อว่า ก็คงจะมีที่ทำงานเนี่ยใหม่ในอ้าแขนรองรับพวกเขานะในทีมงานเนี่ยแต่จะเกี่ยวข้องกับ MotoGP สักกี่คนอันนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เหมือนกันนะฮะได้เห็นภาพของจอห์นเมียนะครับโพสต์ไว้ใน Instagram ส่วนตัวนะครับก็บรรยายสั้นๆถึง บรรยากาศที่ดีงามนะครับใน pit garage ของ Suzuki นะฮะมันเป็นสิ่งที่จดจำไปไม่ลืมอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า ใจหายมากๆครับผมเนี่ยนะผมเองไม่ได้อยู่ในฐานะของ เอฟ ซี ของทีมนี้ แบบว่าโดยตรงเท่าไหร่นักนะครับในตอนนี้แต่ก็แน่นอนนะรู้สึกใจหายมากๆที่เห็นตั้งแต่ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะว่ามีข่าวลือจนถึงการประกาศในวันนี้เนี่ย สมองมันก็แล่นไปจนถึงเหตุการณ์สมัยที่ผมดู MotoGP นู่นนะครับในช่วงก่อนยุค สองพัน ผมเองเป็นหนึ่งในแฟน เอฟ ซี นะครับของ Suzuki ในช่วงนั้นนะฮะนักแข่งไอดอลของผมคือเคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ นะครับนักแข่งหมายเลขสิบของทาง Suzuki สมัยนั้นก็ยังไม่ใช่ MotoGP นะฮะยังยังไม่ใช่เครื่องยนต์สี่จังหวะแบบนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะห้าร้อยซีซีเนี่ย ก็ใช้เคนนี่โรเบิร์ตจูเนียร์ใช้ อาร์ จี วี ห้าร้อยครับ ก็ถือว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยโอ้โหลุ้นมันฮะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แชมป์แต่ก็ส่งสัญญาณมาแล้วล่ะนะพอมาในปี สองพัน เนี่ยก็กลายเป็นว่าประสบความสำเร็จสูงสุดพา Suzuki เป็นแชมป์นะครับในรอบเจ็ดปีนะครับหกปีเจ็ดปีนะก่อนหน้านั้นก็เป็นเควินชวานใช่ไหมล่ะ นั่นก็คือเป็นความประทับใจระหว่างผมกับนักแข่งค่าย Suzuki ในยุคนั้นนะครับแต่ยุคนี้ว่าถึงแม้เราเราจะไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวจริงของเขาเนี่ยแต่ผมก็ให้กำลังใจไปตลอดนะครับก็ นักแข่งทั้งทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักแข่งอนาคตไกลนะครับโดยเฉพาะโจอัน เมียร์นะฮะเป็นนักแข่งที่ สื่อต่างประเทศก็ยกย่องนะครับให้เทียบเคียงฟาบิโอ ควาตาราโรเทียบเคียงฟรานเชสโก บัญญายาสามคนนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนักแข่ง gen ใหม่ในตอนนี้นะครับที่เรียกว่ามีผลงานที่ดีที่สุดเรียกว่าเป็นนักขับระดับหัวแถวเป็น generation ใหม่ นะครับเราคงไม่นับคนอื่นๆนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็อายุอานามก็จะเริ่มจะเข้าสามสิบเนี่ยเราอาจจะเป็นนักแข่งอีก gen หนึ่งแต่ถ้าจะเป็นรุ่นใหม่ๆก็คือก็ต้องให้เครดิตแชมป์โลกทั้งสองคนนี่แหละครับทั้งแฟบแล้วก็ทั้งเมียแล้วก็ เปโก้บัญญายาด้วยใช่ไหมครับ อ้าวนี่ก็คือ เป็นสรุปนะครับล่าสุดออกมาจาก Suzuki นะฮะว่าจะเอายังไงต่อยังไม่ได้ว่าประกาศอย่างเป็นทางการนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่ Suzuki เขาแถลงการไปแล้วว่าตอนนี้เขากำลังเจรจากำลังหาข้อยุติหาข้อสรุปกับทางดอน่ามันเป็นเรื่องของสัญญาเรื่องของกฎหมายเรื่องของอะไรก็คงจะต้องให้เวลาได้เคลียร์ได้อะไรกันหน่อยแต่ก็ชัดเจนแล้วนะว่า Suzuki เองก็เรียกว่า จะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะฮะเพื่อที่จะถอนตัวออกไปจริงๆผมก็หวังนะครับว่าจะเป็นการถอนตัวแบบชั่วคราวเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะฮะตอนนั้นก็หายไปสามปีใช่ไหมแล้วปี สองพันสิบห้า พวกเขาก็กลับมาอ่านะฮะดังนั้นในตอนนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่า Suzuki จะมีทางออกแบบไหนยังไงกันบ้างนะครับอ่า ก็อยากจะให้กลับมานั่นแหละนะครับยิ่งเร็วยิ่งดีนะก็คิดถึงค่ายคนบ้านะครับคิดถึง ทีมเล็กๆหัวใจใหญ่ๆทีมนี้ที่ผมมักจะพูดเสมอนะครับว่านี่คือทีมเล็กหัวใจใหญ่กันเนาะอ่ะเป็นโมเมนต์นะครับที่นำมาฝากทุกคนนะฮะแฟนๆ เอฟ ซี คนบ้าอย่าเพิ่งเสียใจนะครับอย่างน้อยเราก็ได้เชียร์นักแข่งสองคนนี้ต่อไปอย่างแน่นอนผมมีความเชื่ออย่างนั้นครับมีข้อมูลข่าวสารจากแหล่งไหนมาเพิ่มมาเสริมกันได้ยินดีมากๆในคอมเมนต์เช่นเคยนะครับขาดเหลือยังไงก็ชี้แนะกันได้นะครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ